มาเบลเป็นเด็กสาวชาวจันทบุรีที่ถือว่ามีประสบการณ์ในการประกวดร้องเพลงมาบ้าง และยังเป็นอดีต To be Number One Idol ด้วย แต่หากเทียบกับเด็กสาววัยรุ่นในเมืองกรุงกันนับว่ามาเบลไม่ได้มีโอกาสเข้ามามากนัก จนมาเบลเองก็เคยพูดเล่นๆว่าถ้าไม่มีโอกาสตรงนี้ อนาคตก็อาจจะมีอาชีพเป็นชาวสวนเหมือนกับที่บ้าน
เด็กคนหนึ่งที่อยู่ต่างจังหวัดแล้วแบบอนาคตก็คือคนทำสวนนะคะ
แต่ถึงอย่างนั้นเมื่อได้รับโอกาสในการทาบทามจากค่าย Lit Entertainment มาเบลเองก็ยังต้องใช้ความคิดในการตัดสินใจอยู่พอสมควร เนื่องจากทางค่ายเองก็เป็นค่ายใหม่ที่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอนาคตจะต้องเจอกับอะไรบ้าง นอกจากนี้หากตัดสินใจมาอยู่กับทางค่ายแล้ว มาเบลก็ต้องย้ายจากจันทบุรีมาอยู่กรุงเทพด้วย นั่นก็รวมถึงว่ามาเบลจะต้องลาออกจากมหาวิทยาลัยที่เรียนอยู่เพื่อมาเริ่มต้นใหม่ที่กรุงเทพ แต่หลังจากใช้ความคิดทบทวนอย่างหนักรวมทั้งปรึกษากับคุณแม่แล้วมาเบลก็เลือกที่จะคว้าโอกาสครั้งนี้